สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องดีๆ Galaxy Phone วันนี้ก็จะมาแก้ LINE นะครับ เสียงแจ้งเตือน LINE แบบมันไม่ดังแบบไลน์ไลน์เหมือนเดิมอ่ะ มันดังเป็นเสียงแบบอื่นอ่ะทุกคน ผมจะมาลองให้ดู
พี่ปูลองส่ง LINE มาดิพี่ปู มันดังแบบไหน
นี่ครับทุกคน มันก็จะดังประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปพาไปดูวิธีแก้กันเลย เข้าไปที่รูปบ้านนะครับ แล้วก็ไปที่กดที่ฟันเฟือง ฟันเฟืองแล้วเลื่อนลงมาทุกคน มันจะมีเขียนว่าการแจ้งเตือน คลิกเข้าไปการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนแล้วเลื่อนลงมา มันจะเขียนว่าการเตือน เสียงเตือนเนี่ย กดเข้ามาเสียง เนี่ยทุกคน แล้วมันไม่มีเสียงให้เลือก มันเด้งมาเป็นเสียงเพลงเสียงอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าว่ามันไม่เป็นเสียงไลน์ไลน์เหมือนเดิม แล้วมันเป็นแอปตัวนี้มาแทน เดี๋ยวผมจะดูวิธีแก้ วิธีแก้ทุกคน เข้าที่การตั้งค่า ไปที่แอป แล้วหาแอปไอ้ที่มันเป็นริงโทนเป็นอะไรอะ ลูกค้าน่าจะโหลดมา เนี่ย มันจะเขียนว่าเสียงเรียกเข้า เสียงกริ่ง ริงโทน แจ้งเตือนเนี่ย ให้เราไปลบแอปพวกนี้ออกให้หมด เพราะว่าแอปพวกนี้มันจะลิงก์กับ LINE แล้วมันจะทำให้เป็นเสียงแจ้งเตือน เสียงเรียกเข้าแปลกๆ อันนี้ผมลบออกละ หลังจากลบออกแล้วให้ทุกคนเข้ามาที่ LINE เหมือนเดิม ไปที่ฟันเฟืองครับ ตัวเดิมเลย แล้วก็แจ้งเตือน ก็เสียง กดเข้าไป ทุกคนมาแล้วฟังเลย คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ